รู้ไปเห็นมาทุกอย่างนะคะ ว่า เนี่ย ไพ่เจ้าชู้นะคะไพ่คนรักเก่าแฟนเก่าคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ไพ่ตัวเลือกนะคะช้อยสามถ้วย แค่สี่ใบเนี่ย คุณน่าจะตีออกเดาออกแล้วเนี่ย เนี่ยนะคะเจ้าชู้มาก คุณทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ รู้สึกจะไปต่อไม่ค่อยไหวเครียดนะคะ วิตกกังวล คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วคุณก็มีปัญหาด้านการเงินด้วยนะคุณเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยตอนนี้มีความสุขอยู่คนเดียวเลยนะคะอ่ะโอเค มาให้ Oracle ไกด์คุณหน่อยว่าคนคนนี้เขาใช่อะไรที่มันเกี่ยวพันกับคุณไหมหรือว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณหรือเปล่า Express your love deception ชัดเจน passion very soon อ่ะ ยังจะกลับทะลึ่งทะเลอเข้ามา โอเค ให้ระวังไว้ให้ดีนะ อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นได้สองกรณี ถ้าเกิดเป็นไปตามไพ่เขาจะกลับมาเร็วๆนี้ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาก็ได้นะ very soon หรือว่าอาจจะเจอกันโดยบังเอิญหรือตั้งใจของเขาก็แล้วแต่ romantic feeling คนนี้เป็นคนโรแมนติกนะคะ ลึกๆแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าชู้เนาะก็จะมี passion และความโรแมนติกอยู่ในตัวเนี่ย passion นะคะ มีแรงดึงดูดต่อกัน เขายังมีแรงดึงดูดต่อคุณอยู่ deception มีหนึ่งคนในที่นี้ใส่หน้ากากเข้าหาคุณนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ยังไม่พูดความจริงทั้งหมดนะคะ express your love ความรักครั้งนี้มันดูแบบ มันดูตื่นเต้น มันดูแบบ อ๋อเซอร์ไพรส์อะไรพวกเนี้ยนะ มันดูแบบ express your love แบบ ไม่รู้จะเปรียบเทียบว่ายังไง เออ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จบไปสำหรับสถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ เป็น energy ใครไม่รู้ pick a card ในเช้านี้นะคะ ก็รับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเพราะถ้าเกิดมันเป็น energy ที่ไม่ดีเก็บไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องเอาไป โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าค่ะ หิวข้าวมากเลย